ค่ะ ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
โอ๊ยทุกคนค่ะช่วยด้วยค่ะ อีคนเนี้ยมันเหยียบเท้ามะเหมียว
ที่รัก
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็อีคนเนี้ยมันเหยียบเท้ามะเหมียวอะค่ะ เจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเวรนี่มึงกล้าเหยียบตีนเมียกูเหรอวะ
ไม่ใช่นะคะ
ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ กระดูกมะเหมียวจะหักอยู่แล้วอะ
งั้นมึงเอาค่าเสียหายมากูจะพาเมียกูไปโรงพยาบาล เอามาดิวะมึงจะให้ไม่ให้เนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้นะคะฉันต้องเอาเงินไปรักษาแม่
เฮ้ยมึงอย่าพูดมากมึงเอามาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้ค่ะฉันต้องเอาไปจ่ายแม่ที่โรงพยาบาลนะ
เอามาสิวะมึงหุบปาก เอามานี่ คราวหน้าคราวหลังมึงเดินให้ระวังด้วยแล้วกัน
โอ๊ย
ค่อยๆนะจ๊ะ
จะท่ามานะเว้ย
พอโล่งนะจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปซื้อทองมาใส่นะจ๊ะ โอ๊ยโห นี่มึงตาบอดหรือไงเนี่ยฮะมานั่งทะเลอะทะล่าทำไมตรงนี้
อ้าว พี่นี่เองอ่ะ
อะไรของมึง
แหม พี่นี่ก็เปลี่ยนแฟนบ่อยใช้ได้เลยนะเนี่ย เมื่อวานอ่ะผมเห็นพี่พาผู้หญิงคนอื่นไปกินข้าวนี่ โอ้ยผมว่านะคนเมื่อวานอ่ะสวยกว่าแล้วก็เอกกว่าด้วยใช่ปะ
ไอพี่บอย นี่มึงมีกิ๊กเหรอ
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะมะเหมียวคือพี่มีหนูคนเดียวจริงๆนะ
โอ้โห เป๊ะเลย เมื่อวานพี่ก็ใช้ประโยคนี้กับพี่คนสวยคนนั้นโอ้พี่นี่สุดยอดเลยว่ะ
มึงพูดบ้าอะไรของมึงเนี่ยหุบปากมาเลยนะ
เอา
มึงนั่นแหละหุบปากอะ ไอผู้ชายคนนี้มันคงไม่โกหกหรอก เลิกกันเถอะ กูไม่อยากคบกับคนกระล่อนปิ้นป้อนแบบมึง
เอ้ยมะเหมียวเดี๋ยวจะไปเชื่อคำพูดมันทำไมกลับมาคุยกันก่อนได้ไหมจ๊ะเอ้าไอ้นี่แล้วมึงไปไหนอีกเนี่ยฮะเฮ้ยมึงกลับมานะเว้ยมาเคลียร์เรื่องกูให้รู้แล้วรู้รอดก่อนได้ปะอะไรของมึงวะฮะ เฮ้ยไอ้นี่มึงหยุดดิเดี๋ยว เฮ้ยมึงหยุดก่อนมึงมาคุยกับกูก่อนเฮ้ย
อะไรครับ
มึงแหกตามองหน้ากูดีๆเมื่อวานกูไม่เคยเจอมึงเลยนะเว้ยมึงจำคนผิดแล้ว
โอ้ ผมจำไม่ผิดหรอกพี่ เมื่อวานผมเจอพี่จริงๆ หน้าตากวนบาทานิสัยกวนบาทาแบบเนี้ย มีคนเดียวแหละ ผมจำไม่ผิดหรอก
มึงด่ากูเหรอ
เฮ้ยผมจะกล้าด่าพี่ได้ยังไง
เออ
เงินที่ผมจะเอาไปซื้อของมันหล่นหายไปไหนไม่รู้อ่ะ อ๋อ ผมว่ามันต้องตกตรงที่พี่เหยียบตีนผมแน่ๆเลยอ่ะ
เอาเฮ้ยมึงกลับมาก่อนดินี่มึงให้กูวิ่งตามมึงอีกแล้วใช่ไหมฮะ เฮ้ยมึงกลับมาก่อนมึงมาคุยกับกูก่อนนี้เฮ้ยมึงจะไปไหนอ่ะกลับมาเลยนะ
น่าอยู่แถวนี้นะเนี่ย
โอ้ย พอไม่ต้องหาละ เดี๋ยวกูให้เงินมึงแทนแล้วกันเอา เท่าไหร่
เฮ้ย นี่แสดงว่าพี่ขโมยเงินผมอะดิ
โอ้ยไม่ใช่คือกูจะให้เงินมึงเนี่ยคือมึงช่วยไปบอกแฟนกูได้ไหมว่าเมื่อวานมึงจำผิดคนอะ
ได้ไงอะ ผมเจอพี่จริงๆ
โอ้ยนี่มันจะดวงซวยอะไรของกูวะเนี่ยฮะจะมาเจอมึงเนี่ย เอางี้ไหมกูให้มึงเพิ่ม2 เท่าเลยมึงช่วยไปบอกแฟนกูหน่อยว่ามึงจำผิดคน นะถือว่าช่วยๆกันเลยวะ
เออ ก็ได้ ถือว่าช่วยคนเหมือนกันก็แล้วกัน
เงินมึงหายเท่าไหร่อะ
นี่แหละ10,000ไหนอีก10,000 สองเท่าไง
เอา
แฟนอยู่ไหน
ไปทางนู้นอ่ะ ให้กูวิ่งซะเหนื่อยเลยเฮ้ย
โสด โปรดจีบ มีรอยสักด้วย
ซอครับ ครับฟังผมก่อนนะครับ คือผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ คือผมเข้าใจผิดนะครับเพราะที่ผมเจอเมื่อวานอะ ไม่ใช่แฟนซ้อนะครับ
อืม
เห็นไหมครับที่รักพี่มีแค่หนูคนเดียวจริงๆนะ แฟนตัวเองไม่เชื่อไปเชื่อคำใครก็ไม่รู้
แน่นะ แต่ถ้าฉันจับได้อะ แกโดนแน่
ไปกันเถอะจ้ะไปซื้อทองกันต่อดีกว่านะ
คุณคนสวยครับ ทำไมถึงมานั่งร้องไห้ตรงนี้ คุณดูนู่นสิ เทวดาลงจากสวรรค์ เพื่อมาช่วยเหลือมนุษย์แล้วนะ
คุณบ้าหรือเปล่าคะ ถ้าเทวดามีจริงๆ แล้วเทวดามาช่วยมนุษย์จริงอะ เขาก็คงมาช่วยฉันเมื่อกี้แล้วค่ะ
ผมนี่ไงครับเทวดา นี่ครับ เงินของคุณ เทวดาคนนี้ไปเอามาให้แล้วนะ รีบเอาเงินไปรักษาแม่เถอะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยวครับ นี่คุณจะเดินไปเหรอ
ค่ะ ฉันรีบไปหาแม่อะ รถฉันเสีย ฉันเลยต้องเดินไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมขับรถมาเดี๋ยวผมขับรถไปส่งครับ ถึงเทวดาแบบผมเนี่ยจะไม่มีปีก แต่ผมก็มีรถไปส่งคุณได้นะครับ ไปกันเถอะครับ
มึงมานี่ มึงมา มึงมา นี่ กูอุตส่าห์ใช้กลยุทธ์ขงเบ้งเพื่อที่จะหาเงิน แล้วเป็นไงอะสิ่งที่มึงทำอะอายเขาไหมเข้าร้านทองแล้วไม่มีเงินจ่ายเนี่ยมึงไม่อายแต่กูอายเข้าใจไหมกูน่าจะหาผัวใหม่ตั้งแต่แรกก็จบแล้วเนี่ยไอ้ผัวเฮงซวยเอ้ย เลิกกันเถอะแล้วไม่ต้องมาตามง้อกูอีกนะ โสดแล้วค่ะซอจีนเหงามากๆมีรอยสักด้วย มาจีบทีค่ะ
มะเหมียวขอโทษ
ActionProject.